บ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สู้ผู้สุคนครับผม มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางของปู่ธุดงค์ งวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ แอดก็บ่ได้เว้าหลาย เนาะพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างก็เข้าไปถามเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับผมว่าปู่ที่ให้แนวทาง ตัวใดเนาะพี่น้อง การนมัสการครับผม
เออเออเจริญเจริญ
อันนี้เลขอีหยังครับนี่
เรียกใช่
เลขประจำวันป่ะครับ
บ่เลยเขาหัดเขียนซื่อ
โอ้เลขเล็กน้อย สมุดเล็กน้อย
บ่ว่าคนเล็กน้อยแบบว่าสมมติเขามาฝึก ภาษานี่สิแล้วก็ฝรั่งมันออกมาฝาก
โอ้
พามันมาหาให้บ่น้ำมัน
โอ้ฝรั่งเอามาฝากฝึกฝึกอ่าน ฝรั่งมาหาหรอครับเดี๋ยวนี้
บ่หลานมาแต่โดนแล้ว
โอ้มาตะโดดแล้ว โอ้
หามาเรียนเขียนเรียนเขาผมมีกระดาษเขียนเรียนแล้วมาเขียนเรียนซื่อๆนะ
ครับ
มาไว้อันสิมาส่วนหนึ่งมันบ่มาไว้เนาะ
นี่นะแม่เขียนใส่ของผมนี่ไหมครับ จังบ่ได้เขียนจังบ่เขียนหลายเที่ย เขียนใส่ของผมนี่
เป็นบ้า สอง มากับไผมาไม่ได้ปะ
ครับ โอ้ครับตัวจังสีแล้วจะพ้นอิ่ม <laughs> แต่นี่ สี่ศูนย์ห้า
ไม่ต้องคิดมา
สี่
มา
ห้าหนึ่ง
เนี่ย ลองตัวกะ
ขอสองตัวนะครับ
หากับหาหนึ่ง
อ๋อมันก็อยู่มันก็อยู่ในเลขสามตัวตัวครับ
เออคนนี้ละ
โอ้ตัดเอาซ้อยเอา
ปสองตัวบน
ครับโอ้อันนี้สองตัวบน
แม่น ล่างนำรถ เก้าแปดกับสี่สาม
อ๋อสี่สามอันนี้เป็นล่างครับ
ล่าง
เขียนล้อลิงใส่ผมนะครับ ใส่ตั้งขางก็ได้ ครับอันนี้เป็นล่าง ข้างบนนี่คือชุดบน
แล้วก็ อันนี้ ไปจับใส่กันเอาได้เนี่ยอันนี้เด็กสูตร
โอ้เลขสูตรนี่ให้วิ่นเอา
สี่ ห้าหกแมน
อ๋อเลขสูตรให้วิ่นเอาคันวิ่นเอามันก็หก มันก็เก้าแล้วครับ คันวิ่นเอาได้เก้าคู่
เอาสองปะนั้น ก็นี่เด็กเข้ากันนี่ก็ไม่ได้เด็กสี่ศูนย์ห้า
ครับสี่ศูนย์ห้าศูนย์ครับ
นี่แล้วก็ ห้า สี่หาหนึ่งก็อยู่นี่สองก็อยู่นี่แหละนี่แหละ
ครับ
นำไป
นำไปนำตัวใดนำไปนำตัวใดครับมัก
นำไปอ่ะ ไม่ละ
โอ้ สี่ศูนย์ห้าตัวมัก โอ้มักสี่ศูนย์ห้า
นี่มันก็จะได้ เถือกกระเถือก
ครับ ถือก็คือถือครับจะให้หลายหลาย
มาหานำมาหาอะไรตัวดอก
ครับจะมาให้หาถือมันก็ถือคือว่าล่ะ
เถือกกัน
ให้หลายๆเป็น
สิบหกตัวสิบเจ็ดตัวก็ถือปานก็สิว่าจังไดปานว่า
แม่นครับ ให้สิบหกสิบเจ็ดคู่บ่ถือจะสิวางได้แล้ว
แต่ปานนั้นเกือบพอถือ บ่กล้าให้หลายดอก
เอาเลขขันน้ำมนต์บ่มีครับคือยังงุ้มไว้
บ่บ่
บ่ได้บ่ได้เฮ็ดบ่ครับ
ตัวตอนมันเป็นเหล็ก
เอามันบ่เป็นเลขแบบใดครับ
มันบ่ขึ้นแล้ว
โอ้มันบ่ขึ้น
ลอง
เอามาให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งค่า เอฟ ซี เพิ่นนั่น
มีอยู่มีอยู่ มันก็ตัวเดียวกันนั่น
โอ้มัน
มีสองตัว
โอ้เฮ็ดอยู่แต่บ่ขึ้นโอ้
ขึ้นอยู่มีสองตัว
มันก็หาหนึ่งตัวครับมันน่ะ
เออ
คันเบิ่งมันก็เป็นหาหนึ่งตัวครับ อ่ะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเอาเลขขันน้ำมนต์นี่ ที่เป็นหาหนึ่งหรือที่เป็นหาสองว่ามันก็หาหนึ่งเด้ครับนี่เลขเลขหนึ่งเด้นี่ นี่ไหมครับเลขหนึ่งเด้นี่
เอาหันออกมันสิออกหมดนี่แหละ
เลขหนึ่งนี่ครับนี่ นี่ตัวนี้
บ่เล็กนึง
มันเป็นหาหนึ่งเด้หั่นอยู่มาใส่ห้างจังบัดนี้ ห้างชัดดีบัดนี้
จัดไปรถ
เอาเบิ่งจังหนึ่งมันคือเป็นเก้าครับนี่คือเป็นเก้าหนึ่งบ่
บ่เป็นดอก
นี่แม่เบิ่งกับเบิ่งทางนี้มันคือเป็นเก้าหนึ่งครับ
ก็แล้วแต่สิว่ากัน นั่นแต่
คือว่ามันบ่ขึ้นมันก็ชัดอยู่เด้ครับนี่หากับ หากับหนึ่งหรือว่าเก้ากับหนึ่งนี่
อันนั้นนั่นมันตัว นั่นมันหาหนึ่งแล้ว
อ่ามันก็หาหนึ่ง บ่ครับราคา เอฟ ซี เพิ่นมักเก้าหนึ่งไหมครับ
อืมเอา
มันก็คือเด้นี่แม้เลขเก้าคักๆล่ะนี่
แล้วแต่เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นมักก็บ่แน่ก็เป็นได้คือกัน
ครับแต่ว่าคันหมุนมาทางนี้มันจังเป็นหานี่แต่ว่าคันลายนี่มันเป็นเก้านี่เนี่ย โอ้ยบ่แม่นเก้าหนึ่งบ่เนาะครับบ่หมุนนำเลย
สิบอกอีกบ่ตัว
โอ้ยบ่หมุนนำเด้ครับนี่บ่บ่เป็นเก้าหนึ่งซะบ่ นั่นเห็นบ่ ธรรมดาต้องหมุนนำเด้ หมุนหมุนตั้งหลายร้อยมากๆโอ้ยเป็นเก้าหนึ่งล่ะครับผมว่านี่ บ่หมุนตามเลย
เก้าหนึ่งกับหกหนึ่งก็อยู่ในเครื่องกันนี้เด้อจับเพียนไว้ในหกตัวนะ
ครับ
มันก็อยู่ในมันหกตัวจับใส่เป็นคู่กันเด้อมันก็อันนี้
โอ้ยครับบ่บ่หมุนนำเด้ครับบ่บ่หมุนนำ
ถ้าสองตัวก็ศูนย์สี่ห้าหนึ่งกับหกสองอันนี้
โอ้ขนาดนี้ขนาดนี้หมุนอัน อันหมุนบาทก็ยังบ่หมุนนำอยู่ โอ้ยผมว่าที่เป็นที่เป็นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วนี่ โอ้ยผมเกี่ยวเก้าหนึ่งแล้วนี่ผม
เก้าหนึ่งก็ไปซื้อลอตเตอรี่เลย จัดไปมีสาม
อันบ่แม่นเลขผมมักหรอกผม บ่แม่นเลขผมมักดอก
อืม
แต่ผมหันเบิ่งตามที่อยู่ในขันน้ำมนต์นั่น
ยำคันตีออกกันถือรถ ว่างั้นตีนำดิฮะ
เลข
ไม่ได้บอกว่าเหรอหา หาเก้าสองไหม
บ่ครับ
ไม่ได้บอกเลยเนาะ บอกแต่ไอ้ อย่างศูนย์หนึ่งหาหาศูนย์หนึ่งเนาะ
ครับ
นำหาสองก็ออกสี่สองไง
<laughs>
อืม ยังสิออกบ่ถือใกล้เคียงออกจ่อๆนั่นไปดังคือก็ บ่สี่ บ่ บ่สี่ศูนย์ห้าก็
อืม
อยู่ใกล้ๆเนาะ
พี่น้องแคปหน้าจอเบิ่งเอาเด้อเลขขันน้ำมนต์ก็ได้ ผมสิเขียนลงพร้อมมัน ขันน้ำมนต์ยังไงครับ
สัตว์
ขัน
ฮะ
ขัน ไว้ลงตะเลข เอาพี่น้อง มาแล้วพี่น้องบาทนี้ พี่น้องเห็นตีเป็นเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์มาได้ได้พี่น้องเด้ออันนี้คือเลขขันน้ำมนต์ ว่ามันเก้าหนึ่งคักๆล่ะเก้าหนึ่งหาหนึ่งล่ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเอาแคปหน้าจอเอาอันนี้คือเลขของปูนี่พี่น้อง แคปหน้าจอด้วยครับเด้อ มักชอบตัวใดก็ปูว่าหาซื้อลอตเตอรี่กัน ส่วนเลขของปูนี่ก็คือ สี่ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์ห้าเลขสองตัวคือศูนย์ห้าแล้วก็ สี่ห้าหนึ่งกับห้าหนึ่ง อันนี้ปูให้เป็นล่างนี่คือเก้าแปดกับสี่สามเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือเลขคำนวณพี่น้องมักตัวใดชอบตัวใดก็จับเอาวิ่นเอาอยู่ในนี่แหละพี่น้องวิ่นเอา วิ่นเอา ปิวแล้ว เอา อันนี้เลขคำนวณวิ่นเอา นี่ อันนี้คือเลขวิ่น ว่าหลายตัวดอกพี่น้อง เลขขันน้ำมนต์นี่ก็ ว่ามันชัดเจนอยู่หาหนึ่งเก้าหนึ่งนี่ เอาพี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อ มาบอกกันน้ำแน่ เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มันมานั่งแห้งปังๆกันสู้ผู้สู้คนเอากราบขอบพระคุณครับผม
มาว่าบ่เห็น
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม บ้านเฮาให้โชคแล้วก็เพชรพารวยนะครับเด้อสอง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 ทาง เอาสุดท้ายนี่ขอให้พี่น้องมันมาในแห้งปังๆกัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม